ออกนี่ไปก็ไปแวะซื้อเห็ดถอบฮะ มันเป๋นอี้หรอ เห็ดถอบลาว เห็ดถอบลาว ไปกิ๋นเน่อ แม่ขอไปกิ๋นเน่อ เห็ดถอบลาวนี่บ่ดีกิ๋นนะ จะไปกิ๋นเน่อ เห็ดถอบป๋อม วันนั้นเฮาก็โดน 3 ลิตรแล้วล่ะ
เห็ดถอบ
อู้ต่อหน้าไฟนี่ เห็ดถอบจากไหนนะ
แม่ฮ่องสอน
เอ้ยล่ะ ก็ตุ๊ปี้พานเล่าหื้อฟัง เห็ดถอบแม่ฮ่องสอน ถ้ามันมีแต๊ๆ นะ เปิ้นขายกั๋นตี้ต้นโพธิ์หั้น เปิ้นเอามาขายกั๋นเป๋นลำรถลำล้อปู๊น เปิ้นว่าอี้ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าบ่มีแล้ว เพราะหยังฝนบ่ตก เรื่องอะหยังฝนบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้อง เพราะบ้านเมืองเฮามันคืนมันจา คืนจาเพราะหยัง บางคนเนี่ยหยังบ่ถูกบ่ต้อง สมัยแต่ก่อนกับสมัยบ่าเดี่ยวบ่ใจ้เหมือนกั๋น บ่าเดี่ยวเนี่ยมันเยียะหยังไปเลย แล้วคนบางคนนี่นะ สุมาเต๊อะเน่อ อี่ป้ออี่แม่ ต๋าใจ๊ก็ผ่อมีสองแก่น หูดังใจ๊ก็ดมมีสองหู หูใจ๊ก็ฟังมีสองหู ปากเฮาเนี่ยกิ๋นอู้เล่าขวัญมีปากเดียว ก็ขนาดปากเดียวยังว่าปากนักอ่ะ ถ้ามีหลายปากมันดียุ่ง เนี่ย ผ่อแพ้ ผิดกั๋นตึงวันเนี่ย อันเนี้ยเล่าขวัญกั๋นบ้านป้ออี่ปี้น แล้วปากบ่ดี บ่ดีเพราะหยัง ก็ฝนตกก็แจ้งฝน ก็ฝนตกนะ
ฝนหมอกเนี่ยตกหาเป้าหยัง มันไม่ตกเนี่ย มันยังไปตกตี้อื่น
ก็ฝนไปตกตี้อื่นนะ
ฝนหมอกนี่ยังมาตกบ้านเฮาจ้ะ
แล้วสูจะหื้อเตบ่ดายเนี่ยใหญ่เป๊อะ กระสอบขึ้นล่องหนขึ้นแล้ว กูจะไปลงตั๊กได้ สูแจ้งกู ปากบ่ดีลูก เพราะหยังมันถึงเป๋นอย่างนี้อะ ก็เพราะบ้านเฮาเนี่ยคืนเนี่ยจ๋า คนสมัยรุ่นอี่ป้ออี่แม่เขาถามครูบาเจ้าเขาอะ สมัยแต่ก่อนไม่มีเนาะครูบาเนาะ หมานุ่งเตียวอะ บ่าเดี่ยวมันเนี่ยคืนอะ หมานุ่งเตียว หมาซุบหมวก หมาใส่แว่นต๋าปะ หมาใส่ลิปก็มีอะ สูเยียะไปเลย เปิ้งฝนบ่ตกอะ เพราะใค่หื้อฟ้าผ่านะ อี่แม่ หมาไปโฮงเฮียนก็มี เนี่ยมันขืด คนแต่ก่อนเปิ้นว่าขืด นี่เนาะ ประเดี๋ยวนี้เอาหมาไปโฮงเฮียน แต่มาเปอะกระเป๋าไว้แล้ว ใส่หมวกเนี่ย ใส่แว่นตาเนี่ย แล้วหมานั่นก็สลิดไปนี่ แต่เตียวสองตีนเนี่ย วันเนี้ยขอแพ้เอ๊ะ ไปโฮงเฮียน